ตมาภาพจะได้พร่ำพรรณนาในอานิสังสกถาว่าด้วยอานิสงส์แห่งการฟังเทศมหาชาติ ตามสมควรแก่กาลเวลา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงเลิศคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยขอถวายความนอบน้อมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูใบดีกาชัชพลฐานิโย หลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดบุรพาราม ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและภิกษุสามเณร พระเถรานุเถระเจริญพรโยมพ่อโยมแม่สาธุชนทุกท่านคุ้มวัดบุรพาสุขุสุคนทุกท่านเด้ออันมีไวยาวัจกร ทายกทายิกาเช่า อ่าคุ้มวัดบุรพารามของเฮาในมื้อนี้อุตสาหะพำเพียรมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ได้ประกอบพิธีในการเอาบุญฟังเทศมหาชาติสิบสามกันพันพระคาถาในวันนี้ซึ่งถือว่า เป็นบุญประจำปีก่อนอื่นก็ขอ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเด้อว่าซั่นยังศรัทธาพ่อญาติแม่โยมที่มีจิตอันเดียวกันเป็นอันหนึ่งซึ่งประกอบบุญเดือนสี่ตามฮีตประเพณีของชาวอีสานมาตั้งแต่โบราณโบราณเฮ็ดจัดขึ้น บ่ได้ ขาดเป็นประจำตามฮีตตามประเพณีอีสานบ้านเฮาสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นว่าฮีตสิบสองของสิบสี่ เป็นการเฮ็ดบุญในช่วงเดือนแต่ละเดือนที่กำหนดไว้ เอิ้นว่าบุญเดือนอ้ายนั่นก็คือบุญเข้ากรรมบุญเดือนยี่บุญขึ้นล้านบุญเดือนสามบุญเข้าจีบุญเดือนสี่บุญพระเวทบุญเดือนห้าทุตสงกรานต์บุญเดือนหกอ่าบุญบวชหรือว่าบุญบั้งไฟบุญเดือนเจ็ดบุญช่ำหาบุญเดือนแปดบุญเข้าพรรษาบุญเดือนเก้าบุญเข้าประดับดิน บุญเดือนสิบบุญเข้าอ่าสลากพัด บุญเดือนสิบเอ็ดคือบุญออกพรรษาบุญเดือนสิบสองนั่นก็คือบุญมหากฐินพญาติแม่โยมเฮ็ดบุญแต่ละช่วงเดือนนะเป็นการสั่งสมบารมีบุญกุศลให้กับเจ้าของอ่าเมื่อนี้ก็ถือว่าได้มาบำเพ็ญทานบารมีอ่าหรือว่าบารมีในสิบประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเคยเฮ็ดในสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ในแต่ละชาติในแต่ละภพที่พระองค์ได้เกิดมาชาติใหญ่ๆนั่นก็คือสิบชาตินะมีพระเตมีใบเป็นต้นนะ จนกระทั่งทั้งว่าเป็นพระเวสสันดรชาติสุดท้ายนะก่อนที่ได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพยันพญาติแม่โยมการฟังเทศมหาชาติโยบุคโรบุคคลใดก็ตามได้ฟังเทศสิบสามกันพันพระคาถาในวันหนึ่งวันเดียวย่อมมีอานิสงส์ ย่อมมีอานิสงส์ประการแรกก็คือปรารถนาที่จะเป็น เกิดในชาติของหรือในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ไปบรรลุธรรมได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพุทธเจ้าองค์ชื่อว่าพระเมตไตร อ่านั่นก็คือพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายที่จะมาตรัสรู้ประการที่สอง ผู้ที่ ได้บำเพ็ญ การเหตุการทำการทานในมื้อนี้นะก็ย่อมได้โภคทรัพย์นะมีโภคทรัพย์มี ปัญญาทรัพย์นะหรือว่าโภคทรัพย์มีปัญญาทรัพย์นะมีรูปทรัพย์เป็นต้นนะ ในการเหตุการณ์ท่านในมื้อนี้ย่อมมีอานิสงส์นอกจากนั้นก็ย่อมเป็นภาระอานิสงส์ให้กับเฮา ผู้ได้ฟังเทศฟังธรรมได้ครบสิบสามกันพันพระคาถาในมื้อนี้พ่อญาติแม่โยม เพราะฉะนั้นนะการที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำในมื้อนี้ก็เฮ็ดแต่ละปีทุละแต่ละปีแต่ละครั้งที่เฮาเฮ็ดได้ทำมาอยู่ประจำประจำหมอพ่อญาติแม่โยม บุคคลก็ได้ก็ตามได้ศีลทานเป็นนิจก็ดีได้กินทานได้รักษาศีลได้เจริญจิตภาวนาเป็นนิจก็ดีนั่นเอิ้นว่าเป็นผู้ที่มี จิตที่เป็นบุญกุศลนะที่จะตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยประการแรก ประการที่สองเนาะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูบิดามารดานะ ตลอดชีพนะประการที่สามเป็นผู้ที่บ่ตัดต้นศรีมหาโพธิ์หรือต้นไม้แห่งการตรัสรู้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังเทศน์พระเวสสันดรสิบสามกันพระคาถามีเครื่องห้อยเครื่องพันตั้งจิตตั้งใจนะเพื่อจะได้ไปเกิดในศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สุดท้ายที่บริบูรณ์ สมบูรณ์พูนผล บ่ทุกข์ยากบ่ลำบากนะ เอิ้นว่าบ่มีคนทุกข์คนยากเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้มีเศรษฐีคหบดีเป็นผู้ที่มี มีแต่ผู้ที่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลในชาติในภพนั้นนะบ่มีผู้เบียดเบียนนะบ่มีผู้ให้อายขโมยนะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้พ่อญาติแม่โยมมาเฮ็ดบุญเฮ็ดธรรมทำทานเองก็ดี โบราณเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกไปคือไม้ดอกผ่ากลาง นะคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไผพุ่นบ่บ่กิน การรักษาศีลฟังธรรม มันเฮ็ดกันเพื่อกันบ่มีได้นะคือจังคนเป็นไข้คนเป็นนั่นก็ยากสิให้ยากผู้บ่ไข้แนวนั้นก็บ่มีนี่ก็คือการทำบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในมื้อนี้พ่อญาติแม่โยมได้เฮ็ดตามฮีตตามประเพณีอีสานบ้านเฮาดั้งเดิม เพราะฉะนั้นมื้อนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาในแต่ละกันแต่ละ แต่ละกันแต่ละผูกที่ ได้บูชาแต่ละกันก็ตั้งจิตอานิสงส์ย่อมมีอานิสงส์แต่ละกันแต่ละผูกไป นะเพราะฉะนั้นอานิสงส์โสติผลก็ขอให้บันดาลให้พ่อญาติแม่โยมสุขุสุคนที่จะเป็นเจ้าภาพ ในการในบูการบูชากันแต่ละกันจงมีพละอานิสงส์ สมบูรณ์พูนผมกล่าวคืออายุวันะสุขะภรปฏิภาณธนาสารสมบัติ ทุกทิพาราตรีการ เทิน